กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามเรื่องราวความฝันของแม่นางค่ะ แม่นางนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็น ผีลูกเขยค่ะ มาดึงขาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกก็บอก3โตแดงจึ่งครึ่งค่ะท่านผู้ชมตัวเลขสิเป็นตัวใดเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของแม่นางพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่นางค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นางค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่นางเนาะค่ะว่าแม่นางเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้แม่นางนี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะแม่นางฝันจังใดคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยฝันเห็นนั่น อันลูกเขยเพิ่นก็ไปแล้วดอกไปได้3 อาทิตย์ดอกสิอันไปหนีจากว่านี่เพิ่นโดด มาจั่งใดแล้วก็ มาเข้าฝันมาหาเพิ่นมาเพิ่นโดดว่าไปศาลาย่างไปศาลานั่นแหน่เพิ่นว่าไปโลดหั้นเด้อหมายเลขศาลา507นั่นอยู่หน้าศาลานั่นศาลา507นั่นล่ะเข้าไปโลดเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยย่างย่างย่างเข้าไปว่าไปไหว้พระมันโดดบ่แม่นไหว้พระ ก็เป็นหลวงพ่อผ้าขาวเพิ่นอยู่หั้นองค์หนึ่ง
ค่ะ
เป็นหลวงพ่อผ้าขาวบัดนี้ก็เลยเข้าไปเพิ่นว่าโอ๊ยแม่ออกมาจั่งใดล่ะตัวฉันข้าวแล้วล่ะเลยเพิ่นว่าฉันข้าวมีป่นจ้ำป่นจ้ำแจ่วล่ะ
ค่ะ
เขามา ไหว้พระบ่ว่าซั่นโอ๊ยมาหาหลวงพ่อน่ะว่าซั่นโอ๊ยบ่มีหยังให้แล้วฉันข้าวแล้วล่ะได้กล้วยหวีหนึ่งให้เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นโลดว่า โอ๊ย สิแม่นมา ฝันว่าคือจั่งนอนหลับๆเพิ่นมาดึงขาบอกเลขนี่ล่ะว่า เพิ่นว่าถือเอาเด้อเลขตัวเพิ่นว่า507นี่เพิ่นว่า
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่า บัดนี้ผู้เพิ่นไปแล้วลูกเขยอายุเพิ่นได้71ปี
ผู้เพิ่นไปนั่นบ่ค่ะเพิ่
แม่นลูกเขยได้
ค่ะค่ะ
น
เพิ่นอายุเพิ่นได้71ปี
ค่ะเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
โอ้ ดึงขาบอกเลขเลย
บอกเลขค่ะแม่นบอก507บิ๊กนี่
อืม
ลูกเขยบ่คุณแม่
แม่นเป็นลูกเขยแต่ว่าอายุหลายกว่า
ค่ะ
แต่ว่าเป็นแม่เฒ่าเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นอายุจักปีคุณแม่
เพิ่นได้71ปีค่ะ
71 ปี
ค่ะ
เสียชีวิตโดนแล้วบ่คุณแม่
ได้3 อาทิตย์เดี๋ยวล่ะก็สิ20กว่ามื้อแล้วล่ะค่ะบ่
โอ้
ค่ะ
ทันได้โดนดอก
บ่
ค่ะ
ค่ะ
ทันโดนเนาะ
ค่ะ
โอ้ มาดึงขาบอกเลขเลย
แม่นเพิ่นสิแม่นมาให้โชคให้ลาภบ่หรือเพิ่นมาจั่งใดเพิ่นมัน อันนี้ บ่อันนั้นเพิ่นก็เลยสิบอกเลขบอกเบอร์ให้โชคให้ลาภก็บ่จัก
ค่ะ
จั่ง
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
เพิ่นก็
ค่ะ
ค่ะ
อาจสิว่า
ฝันว่าเคยว่าที่ว่าเพิ่นก็เลยมาเข้าฝันนั่นนะ
ค่ะเข้า
ค่ะ
ค่ะ
ฝัน
ค่ะ
ดึงขาในฝันนั่น
ค่ะเพิ่นดึงขา มาควักๆเลย
โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อู้ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะ
ค่ะค่ะ
ดึงขาบอกเลขนี่ 3
แม่น
ค่ะค่ะ
ตัวเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ507ชุดเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
507เด้อเพิ่นว่าบ่คุณแม่
ค่ะอายุเพิ่นก็70ปี71ปีอะ 71เต็มพอดีนั่นล่ะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
ค่ะๆ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นได้ให้กล้วยได้ถือกล้วยมาอยู่หวีหนึ่ง
อืม
แล้วเอากล้วยเพิ่นมาแต่ว่า บ่ทันได้กินกล้วยออกมาอยู่
อืมเพิ่นถือกล้วย
ค่ะ
ค่ะ
มานำ
แม่นเพิ่นให้กล้วยหวีหนึ่งเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
อั่นฉันข้าวแล้วแม้บ่มีหยังให้เพิ่นก็ให้กล้วยหวีหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยย่างออกมา
ค่ะ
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 ค่ะ ๆ
เคยฝันเห็นเพิ่นบ่ตาพัดเพิ่นเสียชีวิตไป
ฝันครั้งแรกก็ฝันมานี่มาฝันอีกครั้งที่สองอีกค่ะ
ค่ะ
ฝันสองเทื่อ
ค่ะฟังครั้งแรกนี่ฝันเป็นจั่งใดคะ
ฝัน ก็ฝันอันเก่าบัดครั้งที่สองเพิ่นก็มาคือเก่า
โอ
บางสิสอ้งคืนนี่ล่ะก็มาฝันคือเก่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฝันแบบเก่าสองเทื่อ
ฝันแบบเก่าเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
คล้าย ๆ ว่าเพิ่นมาย้ำเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะสิแม่นก็บ่จักหรือเพิ่นสิจั่ง
ค่ะ
ฝันครั้งแรกนี่ก็ฝันว่ามาดึงขาบอกตัวเก่านี่ล่ะ
แม่น507ค่ะ
โอ้
ค่ะ
บาดนี้หว่างมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็มาฝันแบบเก่าอีก
แม่นค่ะคืนวานคืนก่อนนี่ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ๆ ๆ ก็ถือว่ามาย้ำเนาะ
ย่านลืมเนาะ
ค่ะ
ย้านลืมตัวเลขเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมากระตุกขานี่เพิ่นว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่านั่นน่ะอยู่หน้าศาลานั่นน่ะเลขตัวนั้นน่ะ507นั่นน่ะเพิ่นว่า
อ๋อ
ค่ะ
นั่นน่ะอยู่เพิ่นก็เขียนไว้คือจั่งบ้านเลขที่อิหยังนะอยู่หน้าศาลาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็น507
ค่ะ
ตัวสีใดคุณแม่
ค่ะ
ตัว
ตัวเลขสีใดที่เขียนไว้นะ
สีแดงเลยค่ะ
เป็นสีแดงเลย
โอ
ค่ะเป็น้สีแดง
อ๋
เป็น
ตัวสี
อ
เลขสี
แดง
ค่ะ
แดงเลยเพิ่นเขียนขึ้นแบบว่าขึ้นป้ายไปเลยนะบ่ได้เขียนแบบว่าขึ้นป้ายติดไปเลย
ค่ะค่ะ ค่ะตัวใหญ่
ค่ะ
ติดหน้าศาลาเพิ่นน่ะค่ะ
บ่ค่ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่บ่ตัวเลขเพิ่นอืมค่ะ
ค่ะ ตัวใหญ่อยู่ค่ะ ส่ำบ้านเลขที่ของเรานั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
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 แดงจึ่งครึ่งเลย
ค่ะ
ค่ะเด็ดแรง
สีแดงเลย
ค่ะ
ฝันซ้ำกันถึง 2 ครั้งก็แบบเดียวกัน
ค่ะ
อืม
ฝันสองเทื่อ
ค่ะ
ค่ะครั้งสุดท้ายเป็นครั้งที่สองนี่ล่ะก็ฝันอีก
โอ้ ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ ๆ อืม
ก็เพิ่นก็สิอยากให้โชคให้ลาภหลาย
แม่น
ค่ะ
เติบเนาะ
แม่นเพิ่น
ค่ะ
บอกสองเทื่อ
มาย้ำ แม่น
ห่างกันจักมื้อ
ไผอันไหนคะ
ฝั
ที่ฝันนี่นะ
นนี่ห่างกันจักมื้อฝันตอน
ห่างกันจักมื้อ
โอ้ฝันบางอาทิตย์ก่อนก็มาฝันบาง2-3มื้อนี่ค่ะ
แรกกับที่สอง โอ้
ค่ะยังบ่นานเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังบ่นาน
เพราะว่าเพิ่นตายก็เป็น2-3อาทิตย์เนาะ
ค่ะ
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 อืม ค่ะ
ก็มาฝันเลยนะฝันเห็นเพิ่น
อืม
ๆ อื
ค่ะ
ม
เพิ่นย้านคุณแม่ลืมเนาะเพิ่นก็มาเข้าฝันอีกครั้งที่สอง
ค่ะ ก็เลย
ค่ะ
มากันอีกเนาะ
ค่ะ
ก็
ตอบอีกบอกอีก
ค่ะ
กันให้ย่านหลง
ค่ะ
อืม
อืม ฝันดีเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้จัก 5-6 ใบเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ เพราะว่าฝันคัก
เอาโชคให้
ฝันคัก
แรง
ลาภก็บ่จักค่ะ
แรงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอา
ฉันบ่มีเงินสิซื้อ
ให้คุณแม่พิจารณาเอาเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่า โอ้ย ฝันเด็ดแฮงล่ะนี่เนาะ
ค่ะ
แม่น
ตัวเลขก็แดงจึ่งคืงเลยเนาะ
ถือว่าเด็ดสองรอบตัวเดียวกัน
ก็อยู่หน้าศาลาอีกซ้ำนะบ่อนคนผ่านไปผ่านมา
อยู่หน้าศาลา อยู่หน้าศาลาคนผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
ศาลากลางหมู่บ้าน
ศาลาใหญ่ศาลาบักใหญ่เลยแต่เป็นวัดนั่นนะก็เป็นศาลา
โอ
อื้ม
เป็นศาลาวัด
ค่ะเป็นศาลาใหญ่
ค่ะ
ศาลาสันเพิ่นน่ะเนาะหอสัน
โอ
ค่ะ
เลยล่ะค่ะ
้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ค่ะเลขงวดนี้แต่ว่าจักอันจั่งใดน้อเพิ่นว่าเพราะว่าบางหนึ่งหั้น69บางหนึ่งหั้นเนาะ
ค่ะ
ก็บอกเพิ่นแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ซื้อเลขซื้อหยังจักเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
มีแต่บ้านไทบ้านเมืองเพิ่นซื้อแล้วเพิ่
อืม
ถือนำ
นถูกนำ
ถูกนำ
โอ
จั่งเพิ่นก็ได้
ค่ะค่ะ
้ค่ะ
นำ
ค่ะ
ค่ะสองงวดงวดที่สองงวดสามงวดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะเขา
ค่ะ
มีงวด
แต่ว่าดนดนมาดนแล้วบาดนี้มางวดนี้มาฝันจั่งว่าได้มาฝันอีกเป็นงวดที่สี่นี่ล่ะค่ะ
โอ
อ๋อ
ค่ะ
้
เป็นสี่งวด
เข้าละ3งวดงวดที่4นี่บ่ค่ะคุณ
โอ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
้
ค่ะอืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่อีกเทื่อหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่นางค่ะ แม่นางเพิ่นฝันเห็นผีลูกเขยเพิ่นค่ะ มาดึงขาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าแม่นางเพิ่นก็เห็นตัวเลขค่ะ อยู่ศาลาค่ะ อยู่ศาลาโตแดงจึ่งครึ่งค่ะ 507 ค่ะท่านผู้ชม อายุลูกเขยเพิ่นก็71 ปี ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณา เบิ่งค่ะ นี่ก็เอาตัดเล่นหมุนเล่นนำค่ะ ก็ให้เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับแนวทางตัวเลขของแม่นางกันทุกคนค่ะ ค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคได้เฮ็ดคลิปดีๆ ได้ติดตามแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ